สวัสดีครับพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมมาอยู่กับช่องนุร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ผมพามากินตำซั่วนะครับผม ตำซั่วใส่หอยนะครับผมนี่ มันก็สิมีหอย อ่าแครงหอยแมงภู่แล้วก็ หอยโข่งหอยไอ้ เชอรี่นะครับผมนี่ เมืองพี่น้อง อืมเต็มถาดอายะเลยครับพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันครับผม มีผักกินกับไอ้ถั่วพูนะครับผมนี่ แซ่บๆจิตจวดจักหน่อยมื้อนี้ อยากกิน มา แซ่บๆนะครับพี่น้องแซ่บๆแอบๆนะครับก่อนสีแซ่บนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องนุร้อยเอ็ด channel นำแน่นะครับผมมา ผักมีส่ำนี้แหละครับ นี่หอยไอ้แมงภู่ หอยแมงภู่ หอยแครง แล้วก็ อันนี้ก็น่าสิเป็นหอย บ่หอยนาก็หอยเชอรี่บ่หอยเชอรี่ก็หอยปังนะครับ <laughs> มีสามอย่างนี่แหละบ่ฮู้ อืม แต่ว่า ที่กินนี่มันเป็นหอย น่าเป็นหอยนาครับ ตำซั่วครับตำซั่ว เส้นข้าวปุ้น อืดหมดแล้วพี่น้อง มึง ใส่เลย อืดหมด อืม อืม เผ็ดจวดจาด อืม <laughs> ล้นล้น เอาซ่อน อืม ตำหอย ตำหอยหรือตำซั่วบุ อืม หืม คือมึนตัวเลยจังซี่เนาะ อืม พี่น้องถามว่าเป็นหยังคือแกะปากว่าติ มันแซ่บ อืม อืม เผ็ดจัดจานเลย อืม อัดไปฮะอืมอัดแล้วพี่น้อง อืม กินแบบนี้เหรอครับน้องแซ่บ คืออย่างเงียบมันไม่แซ่บหรอก แห่งหลายคนแห่งเจ้าจ๊ะเจ้าจ๊ะ อืมจำหอยนั่น อืม นี่หอย สามหอย อืม หอยนี่แซ่บ หอยแมงภู่มันหอม โชว์หอยโชว์หอย หอยแมงภู่ หอยแครงแล้วก็หอย หอยหน้า อือหือ ใช่ ใช่ครับ ขนมเส้น ดูดน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม เชื่อครับ หอย อืม หน้าแดง อืม น้ำตาไหลอีกแล้ว หาหอยก่อน อืม เอา แซ่บ แค่น้ำตาแตก <laughs> มึงเนี่ยไปยัง ฮ่า ฮ่า เพิ่งกินทั้งไข่อีกแล้ว อืม อืม อ่า ฮ่า กำหัก แก้เผ็ด อืม หอยปลาเลย พี่น้องครับคอยให้ ก็ถามว่า คันเผ็ดคือบ่เซา คือบ่เซากิน มันแซ่บครับมันแซ่บ อืม เอาล่ะพี่น้อง ครับ เป็นไง อืม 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 โอ้ เมื่อปากไป เผ็ดแซ่บเผ็ดน่วยเลยครับพี่น้อง สำหรับตำซั่วหอย เนาะ ผมไหวแล้ว เผ็ดแห้ง เผ็ดแซ่บ หยุดไม่ได้อีกเลย เหลือนิดเดียวครับผม ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องนุร้อยเอ็ด channel น้ำเนื้อนะครับผม น้ำตาผมแตกผมไม่ไหวแล้ว แซ่บ เจอกันคลิปหน้าครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องครับ